สมกับชื่อหลวงพ่อเงิน และก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ใหญ่โตเหมือนกับสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน
ดูพระด้วยตาไม่ใช่ด้วยหู ยิ่งศึกษายิ่งรู้ว่ายังไม่รู้อีกมากครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว FC Hirun Amulet ทุกท่านสวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับการศึกษาพระเครื่องนะครับตามหลักวิทยาศาสตร์หลักการและเหตุผลนะครับ วันนี้ต้องเอาหลักประวัติศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะว่าเป็นพระกุนะครับพระโบราณหน่อยนะครับ นั่นคือ พระนางพญานะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์สังฆาฏินะครับเล็กมากนะครับพิมพ์สังฆาฏิ นะครับพิมพ์สังฆาฏิ องค์เล็กกัน <laughs> ต้องขยายดูนิ้วผมเต็มจอแล้ว องค์เล็กนะครับองค์เท่าไหร่ดีเอ่ยไม่ได้วัดดูกล้อง เล็กกว่ากล้องอย่างเงี้ยกล้อง 10x เองนะเนี่ย นะครับ ก็มาชมกันเป็นวิทยาทานนะครับเพราะว่าทำพิมพ์ เข่าโค้งไป หลายองค์เหมือนกันนะครับ ทีนี้มา เจอพิมพ์สังฆาฏิบ้างนะครับ ก็พุทธศิลป์นะครับจะแตกต่างจากพิมพ์เข่าโค้งนะเดี๋ยวมีเทียบพิมพ์ให้ดูหน่อย นี่ครับ ห่างกันเยอะเลยนะครับนี่พิมพ์เข่าโค้ง เนื้อหาใกล้เคียงกันนะครับเนื้อหาใกล้เคียงกัน นะครับ เป็นพระเนื้อดินเผานะครับเนื้อดินเผา แก่แร่มวลสารนะครับพระมีอายุถึง 475 ปีนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ ตั้งแต่สร้าง 2090 ถึง 2100 นะตามประวัตินะครับโดยพระวิสุทธิกษัตริย์นะครับแล้วก็ สมเด็จพระนเรศวรนะครับ ก็นำมาถอดพิมพ์สร้างต่ออีกนะครับเรื่อยมานะครับก็จะเป็นพระฝากกุไว้อยู่วัดนางพญากุวัดราชบุรณะนะครับ หรือจะอยู่บริเวณวัดใกล้เคียงนะครับตามประวัติก็ สมัยรัชกาลที่5นะครับก็มีการแตกกุนะร.5นะครับประพาสก็มีการ แตกกุมาอีกครั้งนั้นนะครับ มีการแตกกุมา ครั้งแรกนะครับ รัชกาลที่5ก็ได้แจกข้าราชการนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็นำกลับไป ฝากกุไว้ที่กรุงเทพ แสดงว่าถ้ามีการแตกกุอยู่ที่กรุงเทพ นะครับผมว่านะถ้ารัชกาลที่5นะครับก็ต้องฝากกุไว้ที่อะไรครับ วังหน้านะครับวังหน้ากุวังหน้าหรือกุวัดพระแก้วนะครับ ต้องเป็นเยี่ยงนี้แน่นอนนะครับ ก็จะฝากกุไว้ถ้าแตกมาจากกุวัดพระแก้วหรือวังหน้านะครับ ก็ต้องมีลักษณะ นี้เช่นกันนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ทีนี้ในเรื่องของ เนื้อหานะครับเราก็ต้องเข้าใจว่าเป็นเนื้อดินเผานะครับมวลสารเยอะแยะเลยนะครับ มวลสารเยอะแยะแล้ววิธีการสร้างครับเป็นการกดพิมพ์หน้าเดียวนะครับ ด้วยมือนะครับด้วยมือนะครับแล้วก็ทำการตัดด้วยตอกตัดนะครับเพื่อตึง เขาบอกว่าตอกเพื่อตึงพุทธาอาคมไว้นะครับตอกตัดตอกตึงอะไรประมาณนี้นะครับเป็นคำโบราณนะครับ ก็ปลุกเสกด้วยฤาษีนะครับที่มี วิชาอาคมกระแดกล้านะว่ากันตามนั้นนะครับเพราะว่าใช้ในการออกศึกรบสงครามนะครับเสร็จก็นำกลับมาเก็บไว้ที่กุ นะครับตามประวัติสมัยพระนเรศวรนะครับ พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์สังฆตินะครับที่ก็แยกพิมพ์นะครับที่ผม ศึกษามาก็เขาบอกว่า หลายเนื้อนะครับก็มีหลายเนื้อจริงนะหลายเนื้อหลายสีนะครับหลายพิมพ์ทีนี้ก็มีหลายพิมพ์ก็ต้องมา แยกแยะเล่นหาแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คืออะไรครับ ความเก่าไงครับจะมี 10-20 พิมพ์ความเก่าถ้ามันสร้างอยู่ในยุคเดียวกัน ก็ต้องเก่าเหมือนกันไงครับพระ475 ปี นะณปัจจุบันนี้นะ475 ปีเนี่ยครับ ต้องมีความเก่าเยี่ยงไร พระแตกกุเจดีย์ล้มฝังดินขุดขึ้นมาเจอนะครับ อยู่ในดินต้องมีคราบขี้ดินหรือว่าคราบกุ นะครับ มีคราบลา อย่างเนี้ย พระต้องมีการอะไรแห้งนะครับ แห้งแล้วมีน้ำหนักเบาเบามากเลยนะครับผมต้องบอกว่าเบามากเลยนะครับเพราะว่าเป็นพระดินเผานะครับเนื้อดินเผาเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูนะเผื่อท่าน การชั่งน้ำหนักผมว่าดีอย่างนะถ้าท่านมั่นใจนะครับผมมั่นใจว่าเราคือพระแท้เนี่ยนะครับ นี่ 2 กรัม 2.84 เอง 2 กรัมกว่าเองนะครับ 2 กรัมกว่านะครับดูนี้ อกดูนใหญ่ 5.3 นะครับเพราะองค์มันใหญ่กว่ากัน นะครับเนี่ยเนื้อใกล้เคียงกัน ดูเขาโค้งเขาโค้งเขาโค้ง 6.84 นะครับอันนี้อะไร อกนูนเล็กอกนูนเล็ก 3.2 เนี่ยครับเนี่ยอกนูนเล็กใกล้เคียงกันเลยนะครับอกนูนเล็กกับสังฆตินะครับ 2.8 อันนี้ 3.2 นะครับพอมันหนาวกันนะครับ เพราะอะไรเพราะเราดูพระเนี่ยมีความเบาถ้ามันยังหนักมืออยู่เนี่ยเหมือนพระมันยังใหม่นะน้ำมันยังไม่ระเหยออกหมดนะครับมันก็เลยอาจจะมีส่วนเหมือนกันนะมีส่วนเหมือนกันนะครับทีนี้ในสิ่งที่ดูต่อไปนะครับนอกจากดูพิมพ์เนี่ยนะครับ ท่านจำพิมพ์ลักษณะของพิมพ์ได้แล้วเนี่ยนะครับแต่ผมก็ให้คะแนนไม่เยอะนะในเรื่องของพิมพ์นะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับ ไม่มีใครเกิดทันในการสร้างครับแล้วพิมพ์ นะครับที่เราเห็นนะครับเราก็อาศัยสิ่งที่เจอพระเครื่องขึ้นมานะครับแล้วมาแยกพิมพ์เล่นหากัน นะครับ เดี๋ยวไปเจอพิมพ์ที่ไม่ใช่แต่เนื้อหามันใช่ จะบอกว่าไม่มีท่านก็อย่าเพิ่งไปตกใจนะครับพระแท้ย่อมเป็นพระแท้อยู่วันยังค่ำส่วนเล่นหากันหรือไม่นะครับนั่นมันเรื่องของการตลาดนะครับ เรื่องของ การตลาดของพาณิชย์ไปนะครับท่านไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยจะซีเรียสนะครับชอบใช้คำนิยามว่า พระแท้ต้องขายได้มันไม่เกี่ยวเลยครับ ไปเอาอะไรมาพูดนะครับพระแท้มันต้องขายได้ไม่เกี่ยวครับถ้าคุณคิดจะขายของพระเก๊ก็ขายได้ครับ มันไม่ใช่หลักการดูพระที่ถูกต้องนะบอกพระแท้ต้องขายได้ไม่เกี่ยวครับกับทุกวันเนี่ยพระแท้ทั้งนั้นครับที่ขายไม่ได้เพราะอะไรเพราะคุณไม่ขายคุณขายของเก๊กันนะครับคุณเอาของเก๊ขึ้นมาเล่นสร้างของเก๊ขึ้นมาแล้วก็ปั่นราคากันมาแล้วก็ชี้ให้ดูตำหนิสอนให้ ในวิธีการที่ผิดๆกันถูกต้องไหมครับ ทำหนังสือชี้ออกมานะครับทั้งที่หน้าพระ ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจก็มีนะครับก็ยังทำกันนะครับผมว่าก็เวรกรรมตามกันชาติเนี่ยนะครับนะก็ ระวังนะครับท่านที่เล่นหาก็ต้องระวังเพราะว่าอะไรครับอย่างที่ผมสโลแกนผมมีอยู่ประจำเล่นพระด้วยหูเหรอครับหรือจะเล่นด้วยตานะครับต้องเล่นพระด้วยตานะไม่ใช่ด้วยหูนะครับยิ่งศึกษายิ่งรู้ว่ายังไม่รู้อีกมากนะครับ เล่นพระเก่าต้องศึกษาความเก่าครับ ความเรียบใหม่ตึงนะครับหรือไปอบจนแห้งแตกร้าวรานพวกนั้น ผิดธรรมชาตินะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับการแห้งหดเหี่ยวยุบย่นนะครับ เราต้องมาดูแล้วอีกเรื่องหนึ่งครับในหลักวิทยาศาสตร์นะครับ เรามักจะบอกว่าแคลไซต์นะครับผมก็พูดหลายครั้งนะว่ามันไม่ใช่นะครับแคลไซต์มันเกิดไม่ได้การที่จะเกิดได้บนองค์พระเนี่ยครับแคลเซียมคาร์บอเนตเปลี่ยนแปลงเป็นได้ก็คือที่เราเห็นก็คืออะลาโกไนต์นะครับอะลาโกไนต์ จะเป็นเปลี่ยนแปลงเป็นแคลไซต์เลยคงไม่ได้นะครับอุณหภูมิต้อง470มันจะเป็นแคลไซต์ได้ สิ่งที่จะเป็นได้ก็คือแร่เม็ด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 เนี่ยครับที่ฝังอยู่เนี่ยครับอาจจะเป็นแร่แล้วมาบดแล้วก็เอามาฝัง ในตอนสร้างได้ครับ หมายถึงเอามาผสมนะครับไม่ใช่เอามาฝังเอามาผสมตัวทีเอามาผสมนะครับ เดี๋ยวผมปรับแต่งดีๆนะครับนี่ดูกันชัดเจนนะเนาะ เราดูด้วยตานะครับ มีความแห้ง หดเหี่ยวนะครับยุบแยกต่างๆพวกนี้นะเป็นธรรมชาตินะครับดูรอยตัดนะครับอันนี้ดูด้วยตาเปล่าก่อนนะเราดูกายภาพก่อนนะครับ ดูเชิงช่างของรอยตัด นะครับ ในร่องนะครับมีวิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าพระลักษณะ เขาเรียกว่าสมัยก่อนก็จะชุบน้ำว่านนะครับชุบน้ำว่าน ชุบน้ำว่าน ในร่อง รอยตัดก็ต้องมีน้ำว่านดำๆติดอยู่ด้วยนะครับหรือจะเรียกคราบลากันก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เอาถนัดเลยนะครับเอาที่ถนัดเอาที่เราจำได้แล้วกัน นะครับร่องรอยการครูดนะครับของเม็ดมวลสารอะไรพวกนี้นะเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ย เกิดรอยครูดจากการตัดเห็นไหมครับเนี่ยชัดเจนนะครับเกิดรอยครูดก็ถือว่าเป็นธรรมชาตินะการแห้งเนี่ยแล้วเหมือนเราดูรอยตะไบโลหะเกิดสนิมในร่องมันก็ต้องความเก่ามันก็ต้องเหมือนกันกับองค์พระในร่องเนี้ย นะครับเราก็ดูลักษณะเดียวกันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆของผมนะ เมื่อ มานั่งส่องไปส่องมาก็คิดได้เอ้ยมันก็ดำเหมือนกับ บริเวณองค์พระข้างหน้าเลย ด้านข้างแสดงว่าเวลาเราเหมือนเราดูรอยตะไบสนิมเนี่ยรอยตะไบเนื้อโลหะ มันก็ต้องเหมือนกับองค์พระถูกต้องไหมครับมันก็ต้องดำๆเหมือนกัน ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ <laughs> นิดหน่อยก็เอานะครับนิดหน่อยก็เอา ครับมาดูกันนะครับแห้งหดเหี่ยวยุบย่นแยกนะครับ นี่ เนื้อหาดินเผาครับ เนื้อแดงนะจะแดงแบบไหนก็ว่าไปนะครับนี่เกตปรีสวยงามนะครับ รอยยุบย่นนะครับเม็ดแร่ต่างๆ คราบขี้กุคราบดินนะครับติดแห้งติดนะครับ แปรงสีฟันมันปัดไม่ออกนะไม่ต้องถึงกับเอาไปไม้ไปแคะเลยนะครับ ดูธรรมชาติดูเป็นธรรมชาติครับ พระเก่าเนี่ยครับไม่อยากให้ไปล้างผิวนะเพราะมันโอ้เป็นร้อยปีมันเสียธรรมชาติของพระเก่าไปเลยนะครับ ขนาดพระหลวงพ่อเงินผมเลิกล้างแล้วนะ <laughs> หลวงพ่อเงินผมก็เลิกล้างแล้วนะโอ้โหเสียเลยแต่ถือว่าล้างแรกๆไปก็ถือเป็นความรู้เรานะครับเป็นองค์ความรู้นะครับเป็นองค์ครูเราไปนะครับ เนี่ยการแห้งหดเหี่ยวนะครับคราบ น้ำว่านต่างๆนะครับคราบลาคราบกุ พิมพ์ท่านก็จะดูพิมพ์เนี่ย องค์นี้ก็ ตาหูจมูกปากนะถือว่าเห็นไล่ๆนะครับเนี่ยเห็นเป็นพิมพ์เหมือนกันนะ หูจะ เฉียงเข้ามาด้านในนะครับพิมพ์สังฆติเนี่ยนะครับ แล้ว จีวรอังสะเส้นอังสะเส้นนี้นะเนี่ยนะครับผมเรียกอังสะแล้วกันจะเฉียงหรือจีวรแบบผมเฉียงก็ไม่รู้นะ จะติดกับใบหูเนี่ยนะครับเรียกใบหูแล้วกันง่ายนะครับเนี่ยจะติดกับใบหู ฝั่งซ้ายนะครับนี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับชัดเจน สังฆตินะครับนี่ไหล่ขวา ยาวมาหน้าท้องนะครับมีนูนหนาชัดเจนครับมีนูน นะครับศิลปะ นูนหนาชัดเจนบนไหล่นะครับถลอกนะเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูท่านเห็นอย่างนี้ขาวๆ นะครับ มันไม่ใช่อะไรนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูลงกล้องท่านจะโอ้โหว้าวเลยนะผมก็ทึ่งว้าวเหมือนกันนะครับ คือเหมือน เนื้อดินผิวมันเปิดนะครับแล้วมันเกิดขึ้นมามันการงอกของแคลเซียมคาร์บอเนตนั่นเอง นะครับ การงอกการเสริมเนื้อของแคลเซียมคาร์บอเนตนั่นเองนะครับเหมือนพระสมเด็จนะครับ จากปูนเปลือกหอย เดี๋ยวเรามาดูว่ามันคืออะไร นะครับ สามารถตรวจค่าได้นะพวกนี้ถ้ามันเป็นแร่อะลาโกไนต์เราก็ตรวจได้นะครับแต่ถ้าแคลเซียมคงไม่ใช่แคลไซต์คงไม่น่าใช่ สังฆติวิ่งพาดบ่ามานี่เลยนะครับนี่มาชนขอบซุ้มเลยนะ เห็นรอยนะครับสังฆติ นี่ครับพิมพ์สังฆตินะยาวไปนู่นเลยครับเลยหัวไหล่ไปติดซุ้มเลยนะครับหูนี้ก็กลางติดเส้นขอบเหมือนกันนะครับ คราบขี้กุนะครับนี่ ดำแห้งหรือคราบน้ำว่านนะผมเรียกคราบน้ำว่านแล้วกันดำๆนะไม่ใช่คราบลักนะครับ เป็นคราบน้ำว่านนะลักไม่ใช่แบบนี้นะครับ เนื้อแห้งนะครับรอยแตกรอยแยก เอกลักษณ์เลยครับพระ นางพญาเนี่ยการวางแขนนะครับจะโค้งสวยงามเรียวนะครับโค้งเรียวสวยงาม นะตรงมานี่เลยเรียวมานี่เลยนะครับนี่ฝั่งนี้ เข้าซอกนี้นะครับนี่ดินแห้งเนื้อดินแห้งแตก เป็นธรรมชาตินะครับมีมิติดูลำแขนก็สูงนะครับเนี่ย ลำแขนก็ลึก เห็นนะซอกนี้ลึกนะครับลึกลึกลึก การวางมือนะครับบนหัวเข่า นี่มีนิ้วมือด้วยนะครับ มีนิ้วมือด้วยมีนิ้วมือด้วยนะครับมีนิ้วมือด้วยท่านมองเห็นแร่ไหมผมขยับเร็วไปไหมครับ เม็ดเล็กๆเล็กๆเนี่ยครับเม็ดเล็กๆเม็ดใหญ่นี่เม็ดแร่ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย เม็ดแร่ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็มี ร่องรอยของขอบแม่พิมพ์ด้วยนะครับเขาก็ตัดประมาณนี้นะครับไม่ชิดหัวเข่ามากก็เหลือเว้นไว้หน่อยนะครับข้างล่าง แล้วก็มีเส้นชายสังฆติครับอยู่ตรงนี้ ชายจีวรโทษทีครับชายจีวรนะตรงข้อศอกมาหัวเข่านะครับเนี่ย นี่ครับเส้นชายจีวร ชายจีวรนะ ข้อศอกมาหัวเข่านะครับ เนื้อนี่แห้ง ดีมากเลยนะครับ นี่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูขาวๆที่ไหล่นะครับเนี่ย สวยมากนะครับผมได้ถ่าย พันเอกไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมตัดต่ออัปโหลดลงนะครับเดี๋ยวผมอัปโหลดลงพร้อมคลิปนี้นะครับท่านจะได้เห็น นี่เนื้อแตกปิรอยปาดนะครับ รอยปาดเป็นธรรมชาติครับเม็ดแร่ คราบน้ำว่านคราบขี้กูคราบขี้ดินนะครับมีหมดครบเครื่องนะครับครบเครื่อง นี่ชัดเจนเลยครับนี่มาโดนเม็ดนี้ครูดไปเลยนะ เห็นนะ เนี่ยครับความเป็นธรรมชาติ มีความฉ่ำในตัวเหมือนกันนะครับพระเนี่ย เวลามันดูมีความฉ่ำมันแห้งจริงๆนะมันต้องเป็นธรรมชาตินะครับ แต่ของเก๊เขาบอกเขาไปขัดใบตองแห้งนะท่านก็ต้องระวังนะ ใบตองแห้งนะเขาไปขัดให้มันเงาอ่ะถ้าขัดมันเงาผิวพวกเนื้อดินพวกเนี้ยมันจะต้องเรียบไปด้วยนะครับเงาแล้วเรียบไปด้วยมันไม่ขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อพวกนี้หรอกครับ ท่านก็ต้องสังเกตหน่อยครับอย่าเอามันเงาอย่างเดียว ท่านต้องดูธรรมชาติของเนื้อดินด้วยนะครับ การแห้งหดเหี่ยวยุบย่นแยกอะไรพวกนี้นะท่านต้องดูด้วยนะครับเนี่ยลายนิ้วมือเห็นนะก็ยังมีนะครับแห้งกังเลย นะครับมีคราบน้ำว่าน มี ถ้าเป็นเหรียญปั๊มเขาบอกว่ามีตะเข็บปิ้นนะตะเข็บตั้งอะไรอย่างเงี้ยนะมีขอบขึ้น อันนี้ตัดปุ๊บก็มีตะเข็บขึ้นเหมือนกัน นี่ก็เป็นวิธีการสังเกตนะเอามา adapt ได้ adapt นะครับ เราเอามาใช้คู่กันได้ก็คือในเรื่องของเชิงช่างนั่นเองนะครับเรื่องของเชิงช่าง เห็นไหม การหดเหี่ยวแห้งยุบย่นนะครับมีหลุมมีบ่อรูพุนของเม็ดแร่เม็ดหลุดอะไรก็ว่าไป ดูบ่อยๆครับจะได้ชินตานะครับจำติดตาการยุบย่นนี่นะเนี่ย เนื้อมันจะไม่ได้เรียบตึงนะครับไม่มีรอยปาดหลังนะครับเกิดจากการกดนะครับเกิดจากการกดอย่างเดียว นะครับ อาจจะเนี่ยอย่างเงี้ยอาจจะเป็นในเรื่องของ พวกว่านต่างๆนะครับที่ย่อยสลายไปก็ได้นะครับลักษณะพวกเป็นหลุมพวกนี้นะครับอาจจะเป็นว่านเกสรเนี่ยพวกหลุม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 เนี่ยเป็นไปได้หมดนะครับ แล้วฝังดินอยู่ครับ อาจจะมีพวกแมลงอะไรที่อยู่ในดินเล็กๆชอนชัยก็เป็นได้อีกนะครับมันเป็นได้หมดนะครับ มันเป็นได้หมด อยู่ตั้ง475 ปีท่านก็คิดเอานะครับ แต่กุขึ้นมาก็เท่าไหร่อ่ะปีที่เท่าไหร่ครับ ก็อยู่ในกุก็อยู่ในดินก็หลายร้อยปีอ่ะนะครับ เนี่ยความเป็นธรรมชาติเม็ดแร่นะครับน้ำว่านแห้งน้ำว่าน นี่ตรงนี้เหมือนกัน ท่านดูตรงนี้นะกลิ้งหลุดไปเนี่ยนี่ตรงนี้สวยเลยเห็นไหม เป็นธรรมชาติเลยนะเทคนิคในการดูเหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรเขาตัดจากข้างหน้านี่ไง ไม่ใช่ตัดจากข้างหลังนะครับตัดจากข้างหน้านะครับตัดจากข้างหน้าลงไปข้างหลังเนี่ยทิศทางของการคลูดนะครับของเม็ดมวลสาร ปิ้นมาข้างหลังนะครับ ทำให้เนื้อดินนี่บานออกมาอย่างนี้ ซึ่งเป็นธรรมชาติแน่ นะครับซึ่งเป็นธรรมชาติแน่นอนนะครับแล้วก็เนี่ยมันมีเขาเรียกอะไรความบอบช้ำหน่อยการสึกกร่อนหน่อยนะครับไม่ใช่คมกิ๊บอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่คมกิ๊บอยู่นะเพิ่งตัดมาใหม่ๆอบมาใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ดูเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ย เห็นไหมเกิดการตัดพอตัดแล้วมันไปข้างหลังนี่ไง คีบมันไปข้างหลัง มันก็ทำเกิดเนื้อปิ้นหลังได้นะครับเพราะตัดจากข้างหน้าไปข้างหลัง นี่ก็ถือเป็นเทคนิคการดูของผมนะ ครับอันนี้ก็ตัดเลยฐานมานิดนึงตัดเลยขาออกมาหน่อยนะครับ คือไม่ชิดขามากก็เลยทำให้เนื้อพิมพ์เนี่ยเหลืออยู่ ด้านล่างนะครับด้านล่างนี่ครับ โอ้สวยงามตามท้องเรื่องนะแห้งเก่านะครับ เล่นพระเก่าก็ดูของเก่านะครับก็เอาให้มันเก่าแล้ว เก่าธรรมชาตินะครับไม่ได้สร้างให้มันเก่าไม่ได้ทำให้มันเก่า นะครับไปหาดูคลิปได้นะแถวกำแพงเพชรก็มีทำพระซุ้มกอเก่าคือก็ทำพระพวกเนี้ย ก็ทำเหมือนของชำร่วยครับในราคาไม่แพงนะเทคนิควิธีการทำเขาโอ้เหลือร้ายมากนะครับต้องบอกว่าเหลือร้ายมากนะครับใช้ดินเหนียวนะ ใช้ดินเหนียวปั้นนะครับสร้าง เดี๋ยวเรามาดูคลิปเต็มนะคลิปไม่ต้องยาวมากนะครับก็เป็นพระกุนะครับ ก็หลายๆท่านก็คงได้ดู พิมพ์เข่าโค้งไปบ้างแล้วนะครับนี่ก็มาชมในพิมพ์สังฆาตินะครับสังฆาติ ดีทุกด้านนะครับแคล้วคลาดเมตตามหานิยมนะครับโชคลาภ ดีทุกอย่างนะครับส่วนใหญ่สมัยก่อนเนี่ยพวก ฤาษีอะไรพวกนี้เขามีวิชาอาคมนะครับปลุกเสกอะไรนี่เยอะแยะเลยครับพระกุนะครับไม่ว่ากุกำแพงเพชร กุวัดนางพญากุสุพรรณผงสุพรรณเนี่ยกุสุพรรณบุรีก็400กว่าปีเหมือนกันนะครับอะไรพวกนี้นะครับก็พวกพระฤาษีทั้งนั้นนะครับที่ปลุกเสกนะครับสมัยก่อนมีวิชาอาคมนะครับ ก็เดี๋ยวเราชมภาพขยายใน กล้องพันเอกกันอีกนิดนึงนะครับไม่ยาวมากคลิปนี้ ครับเรามาต่อภาพขยายกล้องพันเอกกันนะครับ ไล่ตั้งแต่นี่ ด้านบนเลยนะครับ เกตปลีเลยนะเกตปลีนะครับ สิ่งที่เราควรดูเนี่ยนะครับในเรื่องของ เนื้อดินนะครับ ก็คือการ แห้งหดเหี่ยวนะครับ ความเป็นธรรมชาติ คราบปลานะครับหรือ น้ำว่านนะครับ มวลสาร ที่ผสมอยู่นะครับนี่ เห็นได้ชัดเจนนะครับว่า กายภาพภายนอกเนี่ยนะครับ มีความบอบช้ำนะครับตามกาลเวลา มีความเปลี่ยนแปลง นะครับ โดยเฉพาะตรงนี้นะที่ผมบอกนะครับ ตอน 10x เห็นขาวๆนะครับ หลายคนชอบบอกว่าแคลไซต์นะครับแต่แคลไซต์มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในอุณหภูมิ ที่ไม่ถึงนะครับพระอยู่ในดินนะครับ ความเปลี่ยนแปลงทาง แคลเซียมคาร์บอเนตนะผมค้างให้ดูเลยนะครับ เห็นชัดเจนเลยนะเป็นผลึกนะครับ ถามว่าใช้เวลาไหมใช้เวลาครับไม่ได้เกิดกันขึ้นง่ายๆเนี่ย เห็นนะการขึ้นเสริมเนื้อในเนื้อที่ปีแยกรอยแตกตรงนี้นะครับ แขน นะครับโค้งงอนะครับ สวยงาม สังกติครับเป็นสันเลยนะ สังกติ จีวรนะครับเชื่อมต่อกับ ด้านบนเส้นคอนะครับ นี่ครับเกล็ดที่เราเห็นนะครับซอกรักแร้ซอกแขนเป็นเกล็ด พวกนี้ใช้เวลานะครับ ต้นแขนครับ การวางแขนแบบมีมิตินะแล้วก็หัก ข้อศอกนะครับชัดเจนนะมีข้อศอก มือ เป็นนิ้วมือเลยนะครับเห็นเป็นนิ้วมือเลยนะเนี่ยครับเห็นเป็นนิ้วมือเลยนะ แร่ต่างๆครับก็เห็นชัดเจนนะครับ หน้าแข้ง หน้าแข้งก็เป็นสันเลยนะเหมือนแข้งตรงเลยนะแต่พิมพ์นี้คือพิมพ์สังฆตินะครับ <laughs> พิมพ์สังฆติ เนื้อนี่ออกเนื้อแดงนะน่าจะเป็นเนื้อแดงนะครับ เลื่อมๆก็ มีในเรื่องของแร่เหล็กนะครับแร่เหล็กไหล คราบดำ หลายคนก็บอกคราบลา ผมก็ว่าน่าจะเป็นพวกน้ำว่านนะน้ำว่านในการ เขาชุบไว้นะครับ ชุบน้ำว่าน ถามว่าคราบลาได้ไหมมันก็ได้อยู่ดีครับพระอยู่ในความชื้นฝังดิน นะครับ เป็นไปได้หมดเลยครับ แล้วอย่างเม็ดแร่เนี่ยถ้าเราอยากทราบเนี่ยเราก็ต้องหาเครื่องตรวจนะครับ นี่ซูมลงไปดูที่เนื้อ ตอนที่เราดูกล้อง 10x เราไม่เห็นนะครับ นี่อันนี้เราไม่เห็นนะ เห็นไหมเป็นผลึกเป็นเกล็ดเลยครับ มันเกิดการรวมตัวกัน นะครับการเกิด ความเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาตินะครับที่ต้องใช้เวลา ชัดเจนเลยนะครับ ของเก๊เนี่ยเขาจะผสมแป้งผสมแล้วก็ทานะครับมันจะทามันจะขึ้นเป็นปื้นเลยนะครับมันไม่ได้ขึ้นแบบธรรมชาติแบบนี้ นะครับมันคนละเรื่องกัน เพราะว่าเราจะเห็นด้วยตาเปล่านะครับถ้าของเก๊ก็ทานะครับจะเห็นด้วยตาเปล่า รอยปีแยกรอยแตกรอยอ้านะครับ ในร่องในหลุมนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เหมือน เราสังเกตรอยตะไบ <laughs> บนโลหะนะครับ มีสนิม อันนี้เราสังเกตในร่องต่างๆครับ ที่เกิดคราบรานะครับ หรือน้ำว่านนะครับดำๆ สิ่งพวกนี้นะครับ คือข้อสังเกตแล้วก็เรื่องของรอยตัด เรื่องของเม็ดแร่นะครับ ที่เกิดการครูดไปนะครับ พิจารณาหลายๆส่วนครับ หลายๆด้าน เนี่ยเม็ดแร่เหล็กไหลเลื่อมๆอะไรพวกนี้นะครับ รอยตัดนะครับเม็ดแร่ ขาวๆก็ อะลาโกไนท์นะครับ ไม่ใช่แคลไซต์ นี่ แร่นะครับพวกเม็ดแร่ แร่เหล็กไหล ที่ทำให้แม่เหล็กดูดได้นะครับ เนื้อดินเผานะครับ เป็นเนื้อดินเผา ธรรมชาติครับ ถ้าพระที่ขัดใบตองแห้งมันจะไม่ได้เป็นลักษณะนี้นะครับ มันจะมันเงา จะมันเงาแล้วเลี่ยมนะครับ คนละแบบกัน อันนี้ธรรมชาติขรุขระนะครับ มีหน้ามีตาด้วยนะครับ นี่จุดนี้นะครับ ชัดเจนมากนะครับ โอเคครับ สิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปต้องขออภัยนะครับ บางทีบรรยายเร็วนะครับ เห็นว่าดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ Hirun Amulet สวัสดีครับ